สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งความลับระดับพระเจ้า มาพบกันใน อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาหาเพชรกันต่อหลังจากที่เราหาเพชรมาแล้ว สอง อี พี อี พี แรกได้ หนึ่ง เม็ด อี พี สอง ได้ อี พี สอง ได้ สอง เม็ด ขอให้ อี พี สาม ได้มากกว่า สาม เม็ดด้วยเถิด ผมอยากจะได้เพชรจำนวนมาก มาคราฟชุดเกราะและอุปกรณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้ผมมีแค่ สาม เม็ดพอที่จะคราฟแค่ pickaxe แค่ สอง อัน เอ้ย pickaxe แค่อันเดียวเอง มันจะเป็นสิ่งที่แย่มากๆเลยสำหรับผมนะ กับการที่เราจะได้มี pickaxe แค่อันเดียว ถึงเราจะมี pickaxe เพชรอยู่แล้วก็เถอะ แต่ว่าผมต้องการแบบเพชรทั้งหมด สามสิบสอง เม็ด แต่ตอนนี้มันผมยังมีเพชรแค่ สาม เม็ดอะนะ ขาดอีกตั้ง ยี่สิบเก้า เม็ดนู่นเนี่ย เป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยครับสำหรับเพชร ยี่สิบเก้า เม็ด ตอนนี้ก็ขอกำจัดขยะก่อนแล้วกันนะครับ อืม หลังจากขยะเสร็จแล้วก็ขุดต่อไปนะครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอเพชร เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอเพชรเมื่อไหร่ ผมก็เล่น Minecraft เอาชิวๆไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้คิดอะไรมาก อี พี นี้ สิบสอง สิบสาม หรือ สิบเอ็ด ยังไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีตอนจะลงคลิปว่า อี พี เท่าไหร่ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่ แต่โทษทีว่าผมไม่รู้ว่า อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่ เอ่อ ตอนนี้ก็ขุดยังไม่เจอเพชรเลยสักเม็ดหนึ่งเนี่ย คือเพชรมันก็เป็นหนึ่งในแร่ที่หายากที่สุดในเกม Minecraft ไปนะ นี่ขนาดมาอยู่ในวายที่มีโอกาสเจอมันมากที่สุดมันยังไม่ออกหน้ามาหาผมเลย หนูเลย นี่ขนาดแบบว่าผมอุตส่าห์เอาเพื่อนมันได้ตั้งสามตัวแล้วนะ แต่มันยังไม่ยอมเข้ากลุ่มกับเพื่อนมันสักทีอะดูดิ นะ ผมอยากมีเพชรให้ครบสามสิบสองเม็ดภายใน ยี่สิบ กว่าวันเนี้ยนะ ถ้ามีไม่ครบก็น่าจะแย่ มันแย่อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราจะต้องอัดคลิปหาเพชรน่าจะอีกหลาย อี พี เลย จริงๆก็อยากตัดเป็นช่วงๆไป แต่ไม่มีใครบอกว่าอยากดูแบบช่วงหรืออยากดูแบบขุดหา ผมก็เลยทำแบบขุดหาไปก่อนนะนะ ทำแบบขุดหา ถามว่าข้อดีมันเป็นยังไงก็คือ ผมไม่ต้องอัดบ่อยๆ ไม่ต้องอัดนานๆ แต่คุณภาพคลิปมันก็จะออกมาแบบที่คุณเห็นเนี่ย ก็แบบหนืดเนิบๆ แล้วก็ผมก็ต้องมาหาเรื่องคุยไปเรื่อยอะ แล้วก็คุณก็ต้องมานั่งดูคนบ่นให้คุณฟัง มันก็จะต้องมานั่ง ข้อดีของคลิปแบบนี้ก็คือผมไม่ต้องตัดบ่อยแถม พวกคุณก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับผมด้วย แล้วทำไมแสงแดด เอ้ย ทำไมแสงโทรศัพท์มันลดวะ อืม ตาไม่ค่อยดีต้องใช้แสงอย่างแรงถึงจะเห็นหน้าจอดี เอ้ย ตอนนี้ผมก็ขุดหามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วทำไมยังไม่เจอเพชรสักเม็ดเลยวะ แร่มาสักก้อนก็ยังไม่มี ปึ๊บ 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 เอ้ย ผมไม่สามารถเอาหินขึ้นมาได้ อะไรวะเนี่ย เออ ได้ละ อะไรกันนะ แค่เอาหินขึ้นมามันก็ไม่ทำให้เรา แร่สักก้อนยังไม่มาเลย ใช้ชีวิตโคตรจะลำบาก ก็ แย่นะครับสำหรับการหา ใน อี พี นี้ ขอสักเม็ดหนึ่งก็ยังไม่มี อย่างน้อย อี พี หนึ่งก็ต้องเจอสักน้อยหนึ่ง อย่างน้อยหนึ่งเม็ดสิวะ ตอนนี้ไม่เจอสักเม็ดเลย แย่ โอเค หลังจากที่ เราได้ขุดมาเจอแร่ redstone แล้วก็ ขุด redstone ไปได้ระยะหนึ่ง แล้วก็ redstone จะเกลี้ยงละ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาขุด หินต่อ แต่เหมือนผมมีปัญหากับหินตรงนี้มากเลยนะ โยนทิ้งเลยหินบ้าอะไรไม่รู้ ครับ เป็นขวาน ไม่ได้เราใช้ชีวิตลำบากขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ผ่านมาตั้ง สี่ห้า นาที ผมยังไม่เจอกับอะไรเลย แล้วพวกคุณก็อย่าเพิ่งใส่ใจกับเสียงกวาดพื้น เพราะว่า มันคือเสียงทำความสะอาดจาก สิ่งที่ฉลาดที่สุดในโลก ก็ปล่อยปล่อยมันทำไปเถอะ เพราะว่า มันไอได้ด้วย จริงๆแล้วมันคือน้องผมเอง แต่ว่าผม กำลังนั่งขุดแร่อยู่ ผมเลยไปช่วยน้องทำไม่ได้ แต่เหมือนตอนนี้ pickaxe เหล็กผมจะใกล้พังละ จริงๆผมก็เบื่อใช้ได้อยู่การขุดแร่อะไรแบบนี้ โอเค ผมมาขุดแร่ redstone ต่อละ redstone เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง อยากให้แร่ที่มันเยอะๆ ไม่ใช่ redstone แต่เป็นแร่เพชรจังเลย เพชรจ๋าอยู่ไหนจ๊ะเพชร ผมไม่เจอเพชรสักทีอ่ะ มันมีแค่สามเม็ดเองในตัวผมตอนเนี้ย จริงๆอยากจะ stream ยาวๆแต่ไม่ค่อยมีเวลา นะ คือเวลามันก็ มีจำกัดแล้วผมก็อัดคลิปลงได้แค่วันละสิบนาที อี พี นี้ก็ อาจจะ เจอหรือไม่เจอก็ได้ใครจะไปรู้ จริงไหมล่ะผม ก็ไม่มีใครรู้อนาคตของผมได้ ยกเว้นคุณจะก่อคลิปไปดูหลังจากที่ ผมเจอเพชรในคลิปนี้หรือว่าอาจจะไม่เจอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมขุดแร่ใน Minecraft มา จนเวล ยี่สิบสาม ในเกมอ่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะสำหรับการหาแร่ในเกม มันจะดีกว่านี้เยอะเลยถ้า ผม เจอแร่เพชรเยอะกว่านี้ ผมต้องอัดบล็อก redstone เป็น ผมต้องอัด redstone เป็นบล็อกแล้วอะ เพราะเดี๋ยว redstone เต็มตัว แล้วเราจะเดินทางกันต่อหรือเปล่า แต่ผมก็อยากเก็บ redstone ไว้ แต่ผมไม่อยากจะให้มันเปลืองพื้นที่มากเกินไป ไม่งั้นเราจะขุดหาเพชรลำบากมากขึ้น เพราะว่ามันจะต้อง อืม มีหินเกลื่อนเต็มทางไปหมดแล้วนะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วอะ หกนาทีเกือบเจ็ดนาที นี่ขนาดจะครึ่งกลางเกะครึ่งกลางคลิปท้ายคลิปแล้ว ผมยังไม่เจอเพชรเลยอ่ะ ทำไมวันนี้เพชรมันหายไปไหนกันหมดวะ เพชรหายไปไหนกันหมดตอนนี้อ่ะ โอ้ยโอ้ย ไม่เจอจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย คุณผู้ชมใครเห็นเพชรช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม เอ๊ะ ผมไม่เจอเพชรแต่ผมเจอถ่านเว้ย เหมือนเนี่ยเราจะเป็นแหล่งทรัพยากรในการคราฟ เจ้าหนูสุดน่ารักอันใหม่ นั่นก็คือ pickaxe เหล็กอันใหม่ของเรานั่นเอง เพราะตอนนี้ pickaxe เหล็กอันเก่าของเราก็ใกล้จะหมดสภาพการใช้งานละ อืม เหล็กในตัวมีอยู่สามสิบเก้าอัน เอ้ย มีอยู่ยี่สิบเก้าอัน แต่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสามสิบเก้าอัน ถ้าผมเผาเสร็จนะ อืม เปลี่ยน อันนี้เป็นเชื้อเพลิง ดีกว่า เอ้ย เปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เผาไปซะ แล้วทีนี้ก็ ขุดหาต่อไป แล้วเราค่อยกลับมา เอาเหล็กที่หลัง แต่ตอนนี้ ผมยังขุดหาไม่เจออะไรเลย เจออย่างมากก็แค่เหล็กตรงนั้นน่ะ อืม พวกเหล็ก พวก redstone พวกทองนี่มันก็มาบ่อยนะ แต่ยังไม่เจอ สิ่งที่ผมต้องการอย่างเพชรจริงๆอ่ะ เพชรอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ตอนนี้ ขุดมาได้แปดนาทีแล้ว เพชรยังไม่มาสักก้อนหนึ่งเลย สักก้อนเดียวก็ยังไม่มา มัน น่าลำบากใจมากๆเลยกับการที่ผมจะบอกว่า เราอาจจะจบคลิปนี้ไปโดยที่ไม่มีเพชรเลยแม้แต่เม็ดเดียว มันแย่นะครับสำหรับการ ทำคลิปหาเพชรแต่ไม่เจอเพชรเลยสักเม็ดหนึ่ง ผมรู้ว่าคุณก็ผิดหวัง ผมก็ผิดหวังเหมือนกันกับการที่หาเพชรไม่เจอใน episode นี้ มันจะเป็น episode ฆ่าเวลาเล่นๆ ที่ถ้าคุณว่างจริงๆคุณก็อาจจะเข้ามาดูได้ แต่ว่าผมไม่เจอเพชรใน episode นี้แน่เลย ยกเว้นมันจะมีเซอร์ไพรส์มาท้ายคลิป แต่ผมไม่มีทางจัดฉากแน่นอน เพราะว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้น แล้วก็ ทอดผมมันก็ใกล้หมดแล้วด้วย ถ้าผมจัดฉากจริงๆ ผมจัดฉากตั้งแต่ตอนที่ ลงมาไว้ลบห้าสิบหกว่าแบบเพชรห้าเม็ดกองอยู่ข้างหน้าทันทีทันใด แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดี หรือว่าเราจะไลฟ์สดกันดี แต่ผมก็บอกไปแล้วว่าผมไม่มีเวลา มันไม่มีเวลาว่างเลยสักนิดเดียวกับการไลฟ์สด และเหมือนเมื่อกี้น้องผมจะตดด้วย เปล่าหรอกไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ พูดผมก็แค่พูดให้คล้องจองแค่นั้นแหละ โอเคเหมือนสิบนาทีแล้ว episode นี้ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็พอไว้แค่เพียงเท่านี้เพจผมก็ยังมีสามเม็ดเท่าเดิม แถมสิ่งที่คุณได้เสียไประหว่างดูคลิปของผมก็คือเวลาและเซลล์สมอง ที่เสียไปนะเพราะอย่างนั้น เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม